สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่ 12 เดือนมิถุนายนปี 2024 นะครับ เราไปดูสถานการณ์ในประเทศพม่ากันต่อนะครับก็ยังมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดทางรัฐฉานภาคเหนือหรือรัฐกะชิน กองกำลังทหารมินองลายมีฐานใหญ่อยู่ในพื้นที่เขตเมืองไวหมอก ฐานนี้อยู่เนินดอยอยู่ที่สูงนะครับ แต่ทานกระชินร่วมกับกลุ่มเยาวชนเมื่อวานนี้วางแผนกันเข้าโจมตี มีกำลังประมาณ 80 กว่านาย วางแผนกันบุกเข้าโจมตีในช่วงเวลา 3 โมงกว่าๆของเมื่อวานนี้ทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับทานกระชินกับกลุ่มเยาวชนก็ใช้โดรนติดกับระเบิดแล้วไปโยนใส่พวกมินองลายอย่างหนักนะครับทางภาคพื้นดิน ทางกระชินก็ใช้ปืนใหญ่ปืนเล็ก RPG ยิงถล่มใส่พวกมินองลายอย่างหนักนะครับทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณ1 ชั่วโมงทำให้ทหารมินองลายบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากแล้วส่วนที่เหลือยอมแพ้ทางกระชินร่วมกับกลุ่มเยาวชนจับกุมพวกมินองลายไว้ได้อีกเกือบ30 กว่านายนะครับส่วนที่เหลือหลบหนีออกไปจากพื้นที่ แล้วนอนเสียชีวิตอีกหลายนายนะครับ หลังจากเสียงปืนสงบลงทางกระชินเข้าไปเคลียร์ในพื้นที่ไปพบเจออาวุธกองกำลังทหารมินองลายทางปืนใหญ่ปืนเล็กทิ้งไว้ในฐานนี้จำนวนมากนะครับ ฐานนี้เป็นฐานใหญ่แต่ทหารกระชินวางแผนกันเป็น3กลุ่ม ล้อมหน้าล้อมหลังบุกเข้าโจมตีอย่างหนักนะครับ ทหารมินองลายอยู่เนินดอยอยู่ที่สูงแต่ก็สู้กับทหารกระชินไม่ได้เนื่องจากน้องๆเยาวชนรวมตัวกันชำนาญในพื้นที่ก็เลยบุกเข้าโจมตีอย่างหนักนะครับฐานเล็กฐานน้อยกองกำลังทหารมินองลายก็ยึดได้อีกหลายฐานด้วยกันเมื่อวานนี้มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดในพื้นที่เขตเมืองไวหมอกหรือรัฐกะชินนะครับ ทหารมินองลายพยายามจะเรียกกำลังเสริมทางเฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินขับไล่เข้ามาโจมตีช่วยแต่ก็เข้ามาไม่ได้นะครับเนื่องจากฝนตกหนักมีพายุเข้าในพื้นที่ทหารมินองลายที่อยู่ในฐานยอมแพ้ถูกจับกุมไว้อีก30 นายส่วนที่เหลือบาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับในพื้นที่รัฐกะชินนี้มีฐานทัพพวกมินองลายหลายสิบฐานด้วยกันแต่ทางกะชินร่วมกับกลุ่มเยาวชนพยายามจะบุกเข้าโจมตีเพื่อขับไล่พวกมินองลายให้ออกไปจากรัฐกะชินแต่ก็ไม่หมดสักทีนะครับกองกำลังทหารมินองลายมีฐานเล็กฐานน้อยอยู่หลายพื้นที่ ทางกชินได้ประกาศเตือนพวกมินองลายให้ถอยทัพออกไปจากพื้นที่ ถ้าไม่ยอมถอยจะบุกเข้าโจมตีอย่างหนักที่อยู่ในเขตเมืองวายบอกนะครับทางกชินหรือทหาร KIA ร่วมกับกลุ่มเยาวชนจะขอปกครองเป็นของตัวเองที่อยู่ในรัฐกชินนะครับแต่กองกำลังทหารมินองลายไม่ยอมถอยทัพออกไป แล้วเสริมกำลังเข้ามาอยู่บ่อยครั้งนะครับ เมื่อวานนี้ทางกชินรวมตัวกันบุกเข้าโจมตีอย่างหนักยึดฐานพวกมินองลายประมาณ6ฐานด้วยกันในพื้นที่เขตเมืองวายหมอกนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่ภาคสกายหรือเขตเมืองโมนิวานะครับเมื่อวานนี้กลุ่มเยาวชนหรือกลุ่มPDFท้องถิ่น ร่วมกับกลุ่ม GZ นะครับมีอยู่2กลุ่มวางแผนกันบุกเข้าโจมตีสถานีตำรวจที่อยู่ในเขตเมืองโมนิวานะครับมีทางทหารพวกมินองลาย พร้อมกับตำรวจอีกหลายสิบนายเฝ้าอยู่ในพื้นที่แต่กลุ่มน้องๆเยาวชนหรือกลุ่มPDFท้องถิ่นเข้าโจมตีในช่วงเวลา 10 โมงกว่าๆของเมื่อวานนี้ ทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดประมาณ 40 นาที ทำให้กองกำลังทหารมินองลายบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากนะครับแล้วกลุ่มเยาวชนหรือกลุ่มPDFท้องถิ่นเสียชีวิตไป2นายบาดเจ็บอีก7นายด้วยกันที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นในเขตเมืองโมนิวานะครับ ในพื้นที่นี้กองกำลังทหารมินองลายพยายามจะขนอาวุธหนักอาหารการกินเข้ามาเพื่อจะมาแจกจ่ายให้กับพวกพ้องตัวเองที่อยู่ในฐานต่างๆนะครับมีฐานเล็กฐานน้อยอยู่จำนวนมากแต่กลุ่มเยาวชนกลุ่มเรียบท้องถิ่นพยายามจะไปเฝ้าทุกเส้นทางเพื่อป้องกันกองกำลังทหารมินองลายจะเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่นะครับแต่เมื่อวานนี้กองกำลังทหารมินองลายขนอาวุธหนักอาหารการกินเข้ามาไว้ในสถานีแห่งนี้นะครับยังไม่ทันออกไปไหนนะครับกลุ่มเยาวชนก็เลยวางแผนกันบุกเข้าโจมตีทำให้ตำรวจหรือทหารมินองลายเสียชีวิตกันเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับแต่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเสียชีวิตไปกี่นายที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นในเขตเมืองโมนิวานะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่เขตเมืองทางเซหรือภาคสกายเช่นกันนะครับนี่ก็มีกลุ่มเยาวชนหรือกลุ่มเรียบท้องถิ่นร่วมกับกลุ่ม CNF นะครับมีอยู่2กลุ่มด้วยกันเมื่อวานนี้วางแผนการบุกเข้าโจมตีกองกำลังทหารมินองลายที่มาพักอาศัยอยู่ในศาลเจ้าแห่งหนึ่งในเขตเมืองทางเซนะครับมีทหารหรือตำรวจมินองลายประมาณ30นาย มาตั้งด่านตั้งฐานอยู่ใกล้กับศาลเจ้าแห่งหนึ่งนะครับ กองกำลังทหารมินออนไลน์กลุ่มนี้กำลังขนกระสอบทรายอะไรต่างๆเพื่อมาวางไว้เพื่อป้องกันกลุ่มเยาวชนจะบุกเข้าโจมตีนะครับ แต่เมื่อวานนี้ในช่วงเวลา 5 โมงกว่าๆกลุ่มน้องๆเยาวชนใช้ทางปืน RPG โดนติดกับระเบิดไปโยนใส่พวกมินออนไลน์อย่างหนักนะครับ น้องๆเยาวชนใช้โดรนประมาณ2ลำติดกับระเบิดประมาณ4ลูกนะครับไปโยนใส่พวกมินออนไลน์ที่กำลังเฝ้าเวรยามอยู่ในพื้นที่นะครับทำให้ตำรวจหรือทหารมินออนไลน์เสียชีวิตไป4นายบาดเจ็บอีก7นายด้วยกันที่กำลังเฝ้าเวรยามอยู่ในพื้นที่นะครับกองกำลังทหารมินออนไลน์กลุ่มนี้อยู่ดีๆก็มาตั้งด่านตั้งฐานอยู่ใกล้กับศาลเจ้าแห่งหนึ่งในเขตเมืองถังเซนะครับกลุ่มเยาวชนก็เลยใช้โดรนโจมตี ทางภาคพื้นดินกลุ่มน้องๆเยาวชนก็ใช้ปืน RPG ถล่มใส่อย่างหนักนะครับแต่พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่หลบหนีตั้งแต่วันที่ 10 ที่ผ่านมานะครับหลังจากได้ยินข่าวว่ากองกำลังทหารมินออนไลน์มาตั้งด่านตั้งฐานอยู่ในพื้นที่พี่น้องชาวบ้านไม่กล้าอยู่นะครับ ต้องหลบหนีเข้าไปอยู่ในป่าในเขานะครับตอนนี้กลุ่มเยาวชนกำลังช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้าน ที่หลบหนีออกมาจากพื้นที่นะครับมีเด็กเด็กแดงคนเฒ่าคนแก่จำนวนมากนะครับไม่ต่ำกว่า300คนที่หลบหนีออกมาจากหมู่บ้านนะครับ กองกำลังทหารมินออนไลน์เข้ามาตรวจค้นทำร้ายพี่น้องประชาชน พี่น้องชาวบ้านอยู่ไม่ได้ต้องหลบหนีออกมาจากพื้นที่นะครับตอนนี้กลุ่มน้องๆเยาวชนที่มีค่ายอยู่ตามป่าตามเขาก็อยู่กันอย่างลำบากฝนก็ตกหนักนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนมีทหารฝึกใหม่อีกจำนวนมากที่เข้ามาร่วมกับกลุ่มเยาวชน มีอยู่ประมาณ50กว่าคนที่เข้ามาร่วมกับกลุ่มเยาวชนนะครับน้องๆเยาวชนอยู่ในป่าในเขาฝนก็ตกหนัก ต้องการความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดีหรือพี่น้องชาวบ้าน ให้สนับสนุนกลุ่มเยาวชนหรือบริจาคอะไรต่างๆหรือเสื้อกันฝนอาหารการกินยารักษาเครื่องมือแพทย์นะครับช่วงนี้ฝนตกหนักน้องๆเยาวชนไม่สบายเป็นไข้กันอีกจำนวนมากนะครับทั้งหญิงทั้งชายที่เข้าไปอยู่ในป่ามีอยู่หลายพันหรือหลายร้อยกว่าคนแต่ก็มีอยู่หลายค่ายหลายพื้นที่นะครับน้องๆเยาวชนไม่ได้อยู่รวมตัวกันเพื่อป้องกันกองกำลังทหารมินออนไลน์จะบุกเข้าโจมตีแล้วจะทำให้กลุ่มเยาวชนได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตกันเกิดขึ้นก็เป็นได้นะครับ ยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ